ก่อนไง
หมดแล้วหมดแล้วหกสิบตัวตั้งแต่
เร็วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาตกบ้าง
ผมลง ผมลงไปทีรอบละรอบละหมื่นรอบละหมื่นรอบละหมื่นอ่ะ ใช่
เอานี่ด้วยดิ เอ่ออินเฟอร์โน
เอาไหนบ้าง Inferno นะ
ใช
โอ้
่
Ancient ไหม
ตกไวจัดอะ
Ancient ออกไหม อันนี้นะ เอาแค่สี่ด่านนะ
เล่นได้หมดเลย
เดี๋ยวจากด้วย
ยกเว้นไอ้นั่นอะ อะไรวะ
เทน
อืมไม่ใช่ไม่ใช่รถไฟก็เล่นได้อะไรก็ได้เล่นได้หมดอะ
เวติโก้
แต่ผมว่ารถไฟอะสนุก มีใครเคยหลวมตัวเข้าไปเล่นนี่ไหม
นะ
หลวมตัวเข้าไปเล่นเอ่อ CSGO Empire อะ
คืออะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวยังไม่มีเดี๋ยวนะเต้ยังไม่เคยนี่หว่า อย่าเข้าไปนะ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวหมด
ทำไม
เดี๋ยวของในตัวหมด
เอาดี
เออเหลืองเหลืองเหลืองก็ดำอะ
ฮะ อย่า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 
แอดมินมึงอย่าเอาออกนะเว้ยกูได้หนทางเว้ยละ
อย่า
กลัวอย่างเดียวคือกลัวแอดมินเอาออกอะตอนเนี้ยปลา
ไม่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 เอาออกไม่เอาออกหรอกขนาดขนาดขนาดตัวคนนี้เหี้ยยังไม่เอาออกเลย
ดูดูดู หย่อนตกเป็น ตีเบ็ดไม่เข้ามันยังกินเลยอะสปาวเยอะเกินปลาตรงเนี้ยไม่ได้ ไม่ต้องหาเนื้อทรงเนื้อสัตว์อะไรผมนอนที่นี่เลยนะ
อืม
ไม่ต้องถามเรื่องเซตนะผมเซตไม่เป็นนะ
ตื่นมาก็มา
เซตได้แค่บางด่าน
เอา มา
ใครยังไม่กดคนหนึ่งครับ
ตกตรงหน้าเนี่ย
ใครไม่กด
เออ
ไม่ใช่เรา
หมดแล้ว
เออ อันนี้อันนี้ผมเซต ซี ที ได้ แต่เซต Windows ไม่เคยติดสักที
ตอนนี้รีบไปคุยเรื่องปืนเอ double ใช่ไหม
นี่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้บาลอบาลอนเนาะ
ลงไปยิงฟรีได้ยังไงฮะไอ้พวกนี้นี่ แอน ไปไหนครับ ขอแผนหน่อย
อืม ไปบีไหม
มีไวเหรอ
อืมบีไว้ดีกว่า
ได้เดี๋ยวเปิดให้ แฟดให้ด้วย
เป็นเกมแนวไหนวะ โอ้ยไม่มาตอนใส่เหยื่อเนาะ
Market market fuck man <laughs> สวย
อุ้ยโอ้โหโดน
Market หนึ่ง
มาเก็ต ปืนมันเจาะเกาะเจาะหัว
ปืนโจรมันต้องเดินอ่ะ
เออต้องเดินยิงอ่ะ
ปืนตำรวจมัน ปืนตำรวจมันไอ้นี่
เจาะแล้วมันตุ๊บโดนหัวปุ๊บไปเลยอ่ะ
มัน ปืนตำรวจมันแม่นกว่าปืนโจรต้องดันยิง
ระยะใกล้อะ
มันเป็น มันเป็นเกมเคาน์เตอร์เลยใช่ไหม
ใช่ครับเคาน์เตอร์
ได้ครับเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์แต่แบบเป็นแบบทำไมฉบับใหม่ใช่ไหม
เจนใหม่ใช่
ไม่ใช่ยุคเก้าสิบที่เราเล่นตู้นะ ไม่ใช่สไนเอลนะ
เฮ้ย
ก็เอลแหละแต่แต่นี้เขาไม่เรียกเอลเราเรียกออฟ
อ่า โหนานจัดอ่ะเนี่ย
สี่หกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะสี่หก
ทำไมเราไม่เล่นเกมแบบแนวทหารที่ว่าเออลุยด่านผ่าด่านไปด้วยกันเล่นอะไรเงี้ย stream มันสนุกนะใช่
ลอง ลองลองแล้วครับ
สควอตเหรอเคยเล่นสควอตปะ
ปวดหัว ไม่ไหว เล่นไปแล้วครับสกอร์ครับเออจะจะร้องไห้ครับโดนด่ายับเลยพูดที่อะไรของมึงเนี่ยรถเกาะลุมเกาะรถเกาะเกาะรถเกาะ
มันโลเพอ่ะ
มันมีเนี่ยที่ผมพาเล่นแต่ Black Hawk Down ได้
แล้วดาวสี่คน
ได้ ใช่ ได้แล้ว stream stream คนดูเยอะด้วย ออโต้ก็ stream นี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห แต่
เออ stream คู่กันเนี่ยโอ้โหคนดูจะเรียกคนดูได้เยอะเลยอะแล้วเราคุยกันแบบ มันๆแบบเอาเป็นจริงเป็นจังแบบว่า แนวแบบทหารจริงใช้โค้ด
ได้ได้ถ้าเล่นอย่างนั้นนะได้บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมไปโหลดให้วันเนี้ย
ได้ได้ได้
เกมอะไร
ก็ตอนแรกผมก็เล่นนั้นนั่นแหละ แต่เล่น
คอไม่ใช่คอวิตี้
Warzone ไง
อ่าอะไรนะ
เล่นกับดาโต้อะ Warzone
เดล Delta Force
อ๋อ Delta Force เหรออ๋อได้
ใช่แล้วแล้วมันมีมันมี
ก็ Delta Force แต่เล่นโซเล่น map อีนั่นไง map ที่มันยึด ยึดตามจุดอะ Warzone อะ
อ๋ออ๋อได้ได้
ไม่ใช่ แต่อันนี้แต่อันนี้จากัวเขาจะเล่นที่นี่เนื้อเรื่อง
ผมทำเอาไปแล้ว
Black Hawk Down
เนื้อเรื่องใช่
เนื้อเรื่องไม่เคยลองเล่นเลยอ่ะมันเล่นยากเหรอ
มันเพิ่งมาใหม่
เพิ่งมาเพิ่งมาเมื่อตอนเดือนกุมภานี่เอง
ใช่ไม่รู้กลัวมันยากอ่ะเกลียดเล่น
ยากไม่ยากกับผมผ่านแล้วอ่ะเออ
อืม
ผมเล่นจนถึงตีสามมาเมื่อคืนอ่ะผ่านเฉยอะ
Hard ปะ
นะ เล่นแบบโอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้ยเยอะ
ผมจะผ่านแล้วรอบนึงตั้งแต่วันวันที่แล้ว แล้วทีเนี้ยผมอะชินกับเกมใช่ไหมมันบอกว่าให้เล่นจากห้องโถงใช่ไหม แล้วห้องโถงอะแล้วเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเวลาครบแล้ว แล้วผมกระโดดลงจากชั้นสองแค่เนี้ยผมตาย แล้วกว่าจะได้คืนเนี่ย
อ๋อ
วันหนึ่งอะ กว่าจะเล่นได้
หืม ตายทุกวันหนึ่งเลย
จนคนมาดู stream ผ่านหรือยังผ่านหรือยังผ่านหรือยังวันที่สามแล้วนะ
เล่นสี่คนใช่ไหม
ใช่สี่คน
ได้ได้สี่คน
ผมทำบีนะ
คือมันสมจริงจัดก็คือโดนยิงแค่นัดสองนัดก็คือต้องต้องเติมเกราะอะใช่ต้องเติมเลือดเติมอะไร
สวย
อืม
แล้วสมจริงสุดๆแล้วปืนเสียงโอ้โหเหมือนของจริงมาก ทำดี
ยังไม่ได้ใช้แตกนะ
อ่าใช่
ดูอพาร์ตไอ้ดูนี่ฮะ มาร์เก็ต โอ้ยเฮียเอ้ย โอ้ยเอาเรื่อง แต่พรุ่งนี้ผมไม่อยู่พรุ่งนี้ทำงาน
เป็นไร
ทั้งทั้งว่าอยู่ทั้งฮัตเตอร์เลอร์แต่แม่งโดนเบนเฉยเลยเฮียโคตรสวย
ช่วงนี้ รี รีรีช่วงนี้ต้อง relax นะ คนเราหายเยอะเรากลับมาก่อน
พรุ่งนี้ผม
แก๊งแก๊งคนทำงานอะเนาะ <laughs> เราเรามันแก๊งคนทำงานอะนะ
ใช่ใช่ พรุ่งนี้ผม meeting กับไอโซนา
อืม
คาราวานผมนี่แหละ แล้วผมไม่ไปเลย ผมชวนมันมานี่มันก็ไม่มาแล้วมันก็ดอดตังค์ผมไป อยู่ในตัวมันมันยังไม่ซื้ออะไรเลยผมให้ ใช่
เดินปะเดินปะทำอะไร เอบี
โอ้ยโดนใครวะ
เพื่อนเข้าเอ็นแล้วนะ ช็อตวันช็อตวัน เพื่อนเข้า A A เคลียร์
โอ้จะกินอยู่แล้ว
โอ้โห เก่งเลยพี่
เกมนี้เล่นสนุกกว่าเกม Special Force ยังไงครับ
มันเล่นมันต้องใช้ทักษะแล้วก็ความใจเย็นแล้วก็เอ่อการการเข้าใจในปืนในละปืนอ่ะ
อืม เหมือนกันเหมือนกับ Special Force แหละ
เออ
เดินยิงไม่ได้เดินยิงมันเป้าไม่นิ่ง
ใช่
เหรอ
ใช่ หมายถึง Special Force สองนะไม่ใช่หนึ่งหนึ่งมันกระโดด เคจัม
ครับ
อันนั้นคนละเรื่อง
เกมจำใช่เหรอ
อันนี้มัน
โอ้ออโต้นี่เล่นหลายเกมว่ะ
โหยผมก็ยุคเดียวกับ จากัวแหละแต่แค่เป็นน้อง
<laughs>
น้องแค่ห้าปี
ครับปี แต่ผมเล่นในนั้นไม่ได้นะ พี บี อะเล่นไม่ได้
พีบีผมก็ไม่ค่อยชอบผม
โอ้ย
มัน เจอเด็กแม่งควงปืนมาอย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี บี เอส เอส เนี่ยผมชอบมากเลยเพราะเพราะว่าผมไม่ต้องเติมโค้ดหัวได้ผมไปเอ่อ ทีอาร์เก้าเก้า
แม่งออกมาพร้อมกันเลย
ที อาร์ เก้าเก้า รู้เรื่อง
พีบีนี่แม่งโหเดินเอาซองควง
ออกออกออกหมดแล้ว
ร้องเลยใช่ไหม
ร้องดิ
ผมไม่แต่โปรอะ พี บี เอส เอส เนี่ยโปรล้วน
ผมเล่นเอฟตั้ง เล่นเอฟตั้งแต่ชั่วโมงละยี่สิบบาท คอมยี่สิบบาทเออเมื่อก่อนอะ
ๆโห
ยี่สิบบาทแล้วลดมาสิบห้าบาท
แพงอะชั่วโมงยี่สิบบาทอะแพงอะ ผมเล่นสิบห้าบาทกับสิบบาท
ใช่แล้วก็ลดมาเหลือสิบห้าบาทใช่แล้วก็ลดมาสิบบาท
ใช่
พอสิบบาทแล้วทีนี้เริ่ม เริ่มขายเป็นคูปองละคูปองเติมก็สะสมแต้มสะสมอะไรไปก็เหลือชั่วโมงละแปดบาทก็มีสิบห้าบาท
ร้านร้านไหนไม่มีไอกาแฟไม่เล่นนะครับผมอะ
ไปคาเฟ่มันได้ของเว้ย
เออไม่ไม่ร้านไหนไม่มีผมไม่เล่นนะครับ โอ้ยเหี้ย ออฟแม่งโหด
เอส เอฟ นี่ผมน่าจะ ยศสุดท้ายน่าจะ หนึ่งดาวน้ำเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เฮ้ยดาวน้ำเงินด้วยอะ
ใช่ดาวน้ำ
โอ้ยเคหนึ่ง <laughs> ไม่ตายเกือบแล้ว
โลจัดเลย
ไม่ใช่เหลือหนึ่ง
ผมเติมไปหลักพันเองนะเออเติมไม่เยอะ
ฮะ
เอส เอฟ อะ
ไอเดียแบบผมเติมเกมที่ผมเติมเยอะสุดนี่น่าจะ เอสเอฟนี่แหละเติมเป็นแบบ
เหรอ
ประมาณหมื่นห้าเนี่ยหมื่นห้าหมื่นหก
โอ้ผมผมน่าจะไม่เกินสามพันอะ ก็ใส่เหยื่อแล้วมันก็มา
เติมเติม เติมเติมหนักมากไอเล่นเอเนี่ยสำหรับผมอะเพราะว่า
ดูดิ
ฉะนั้นฉะนั้นเล่นเล่นเลสซันคือผมติดผมติดหนัก
ดูดิ
อย่าเพิ่งให้ผมดูตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็
แป๊บนึงเขาใช้สมาธิอยู่
ออก
ไม่น่าจะเกินสามพัน เอส เอฟ อาศัยฝีมือ เอส เอฟ อะ
โอ้ทาโต้ใจเย็น
ยุคผมนี่น่าจะเป็น จี สาม หรือ สาม จี นะให้ปืนเขียวๆอะ
ดีค่ะ
เออสุดๆแล้วนั่นน่ะแล้วก็ผมเล่นคู่กับสไนสไนที่มันเก็บเสียงอะ
เซฟอ่ะ
ลุกเหรอ
จุบจุบอะสุดๆละไอซูมสองชั้นก็มีนะแต่ไม่เข้ามือ
ตีก็
บางคนก็ถนัดฟาเอ่อดากูนอฟอะไร
เอ ดับเบิลยู
ผมผมมาจากคุณนอฟกับไอ้นี่
เงี้ยเออ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เอเค
ผม เอฟ สองร้อยอ่ะผม เอฟ สองร้อยว่ะผมพลาด เอฟ สองร้อย
แต่เมื่อก่อนมันใช้ห้านัดอะที่มันโดดยิงปุกปุกปุก
ใช่ใช่ใช่
พี จี วันอ่ะ
อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ที่มัน
พี จี วัน ที่มันยศธรรมดาก็ซื้อได้ใช่ไหม
มัน อ่ามันมันเป็นปืนเริ่มต้นอะแต่แรง
พี จีวัน ใช่ พี จี วัน พี จี วัน มีทนายกดกับ พี จี วันอ่ะ
ไอไอปืนนัดเดียวเหรอ
อ่านะ
เฮ้ยบักอีกแล้วเกมไม่เอาไม่เอาอย่างนี้กูจะตีฝั่งโน้นตัวมาทีเดียวบักเลย
ทำเองนะทำเองนะ
โอ้ย
แฟด
ตาย
โอ้โดนแฟด
อู้สามตัวตามเลย
ให้ปาระเบิดแสง
อืมจบแล้วเมื่อกี้เข้าได้สวยโอ้โหอยากเอาระเบิดวะใครเอามา
ได้ทันยุคเอ่อร้านอินเทอร์เน็ตเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงปะ
ฐานก็ยังไปนอนเลย
ทันทัน
โหดจัดอะปิดประตูม้วนเล่นอะ
ผมผมช่วยร้านเกมเปิดเปิดร้านเปิดร้านเกมอ่ะให้เขาเปิดร้านอ่ะกูจะรีบเล่นอ่ะ
ช่วยเขากวาดด้วยหรือเปล่า
โอ้ ฮะ
ช่วยเขากวาดพื้นด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวลุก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 ผมจะเล่นเกมเปิดเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยมาเดี๋ยวนี้นี้นี้
อัปเปอร์อัปเปอร์
ตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมลากมาจนถึงช่วงที่ผมทำงานเลยนะเว้ยผมจำได้ว่าช่วงเรียนผมทำงานเซเว่นด้วยแล้วผมร้านเกมแม่งอยู่ข้างเซเว่นผมมาก่อนเวลาเออ มามาลงชื่อนะแต่มี
จองเครื่องอะเครื่องไหนแม่งแรงปุ่มไม่ดีไอ้พวกไอ้พวกเล่นไอ้อะไรนะ เกมเต้นอะโหด่าชิบหายอะ
Audition นะ
กูไม่ได้เจ้าของร้านเกมเออไม่ใช่ของร้านเกมแต่กูก็รักกูก็รักเมาส์เขาอะ ไอ้เหี้ยมึงมึงไอ้นี่ทีกับตัดตบเป๊ะแป๊ะแป๊ะทีกับ spacebar กูกดไม่ติดเลยไอ้เหี้ย เกลียดอะจริงๆกูโคตรเกลียดเลย
เกมอะไรเกมเต้นอะไรนะเกมมันชื่อ
เออ
Audition
เกมอะไรนะ
ออดิชั่นเนี่ย
ออดิชั่นเออ
อืม Audition
ที่มันชอบเต้นเต้นเต้นแล้วมันก็ตบเพี้ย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 กันแรงๆอะ
แล้วมันเป็นเกมเดียวนะเว้ยที่ดูดสาวเข้าร้านอ่ะ
แล้ว spacebar พังอะ
ใช่ใช่แล้วก็
ใช่
มัน
คุยกับสาวอ่ะ Audition อ่ะ
ปังย่าเออปังย่าเออ
แล้วก็แล้วก็ไอ้ spacebar พังเยอะสุด
ใช่แล้ว ฟังยากก็เหมือนกันฟังยากก็ spacebar พัง
พังหมดอะไอ้พวกเหี้ยนี่มันเล่นอะ
แล้วเชนเอาออฟไหม ตัว เอ เค ผม
ไม่เอา
ผมเล่นออฟไม่ค่อยได้
แลกกันแล้วกันขอ
เอ้าฟาก bro
แต่ผมไม่เล่นอย่างเดียวคือ Ragnarok ผมไม่ทันเล่นว่ะไม่ได้ไม่ทันเล่นแต่เพื่อนมันเล่นผมไม่ชอบ
ไม่ไหวว่ะแม็กล็อกผมเล่นไม่เป็นว่ะ
เฮียแม่งเอาออฟไปเฉยเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ็กเกียอ๋อมันเอามาให้แล้ว
เล่นเกมฟาร์มอะไรเกม
เอา เอาเฮ้ยแล้วแล้วปืนกูจะ
มันจะมี
สลับสลับข้างยังไงอะ
แล็ก
กด X กด A กด H กด H
ฮะ
กด H H hot มา
โอเคโอเค โอ้ยเชี่ยไปไปไปมาผิด
Windows Upper Windows Upper นะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยโดนแฟดมองไม่เห็น เหี้ยเพื่อนแม่งเรื่องเล่น เล่นแบบโอ้โห เล่นเล่นหัวปืนจัดอะ
โยนไปแล้วมันเก็บเฉยเลย ที่เวน
เออ เดี๋ยวมึงก็เจอ เค เค หรอกไอ้สัส
Add เพื่อนไว้ เผื่อเล่นด้วย add เพื่อนเอาชอบไว้เผื่อเล่นด้วยกัน
อ๋อ add เพื่อนไว้เหรอ
แอดไปแล้ว แอดไปนานแล้วพี่
ได้เลยครับ
ต้องดาโต้มา
แปด
โอ้โห
short short one
ช็อตวันคอนเน็กวัน
ที่ไม่โดนหัว
แปดหนึ่ง ลองบิชอป เดินไป โอ้เดินมา หลังสโมก
โอ้โห เพิ่มเพื่อนมารับยังไง
จะตีไหม จะขึ้น
พี่ก็เปิดเพิ่มเพื่อนเขาดิพี่
อ๋อเนี่ยเจอแล้ว
กดไปแล้วกดคอไป
ขอมาแล้วผม ต้องกดรับไง แล้วค่อยรับก็ได้
เฮ้ยบอมบอม
ไอ้ที่เก็บงาน
โอ้ สโมก ตู้ที่ตายฟรีว่าแล้ว
โอ้โห ไปสู้กับระยะไกลลูกซองอะนะ
ต้องรอบนออกให้ก่อน เรียบร้อยบนกู
ออกละ
<laughs>
โอ้ย
ว่า
โอ้ย โดนไปหนึ่ง
ผมว่า โอ้ เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
เตรียมกระสุนก่อน บุกมาเนี่ย
แม่งเดินยัดเลย
เฮ้ยไม่โดน ห้าเจ็ด
ทำไมไอ้นี่มันยิงไม่โดนไม่ตรงไว้รอบนี้เว้ย
Go get that money.
มิดทูบีดีกว่า
ตัดบน
โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย มิดทูบี
โอ้โห
ไม่พะ
ไป ไปหมกเลย
แฟดออกไปแล้วนะเมื่อกี้แม่งโดนเฉยเลย สวยจ้าดสวยจ้าด
อุ้ยแม่เอ้ยชักไม่ทัน
ช็อตสองตัว
ไอ้ไอ้เหี้ยโอ้โห
<laughs> แล้วเนี่ย
ชักปืนไม่ทันเมื่อกี้โหยิง
พี่พี่เห็นผมยิงเมื่อกี้ไหม
ไม่เห็นอะไม่ทันดู
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ยมันงงมากเลยผมยืนเฉยๆนะยืนเฉยๆยิงเลยอ่ะยิงไม่โดนยิงไม่โดนกูไม่ได้กดอะไรเลย เฮ้ยตอนแรกมันต้องโดนหัวไม่ใช่เหรอวะ ตอนแรกมันมันต้องเสมอดิพี่
อันลักกี้
ใช่ผมเข้าใจถูกไหม
อันลักกี้
อารากิคืออะไร
อืม
ไปเอให้ไปเอ
ทำไมเอซิโกมันกดย่อๆรัวๆไม่ได้วะ
ผมมาเอผมมาเอ
กลาง
เอออกเอออก
เย้โอเค อุ้ยจะตายจะตายซากตัว
บอมแตกบอมแตก บอมแตก
ซากตัวซากตัว ซากห้องกลางอะ มีซากจะจัดตัวหนึ่งนี่หน้าใส่เกาะ
ไม่ได้
บอม drop นะบอมดรอปนะ
กระสุนหมด โอ้ยกระสุนหมด เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
โอ้โหโคตรซากเลยพี่เนี่ยไอคนเนี้ยโคตรซากเลย
ขนมปังหนึ่งชิ้นและเราสองขวดเปิดใหม่
เก้าสิบอ่ะ
เอา
อ๋อนั่นตาย
จ้างแรงงานไม่ได้วะเป็นไรวะ
อะไรนะ
จ้างแรงงานไม่ได้ มันบอกไม่มี
อันนี้ตายเปล่า
ไม่
อาหารหมด
ขาดอาหารเธอ
อาหารกับน้ำอ่ะ
มัน จะหมดได้ยังไงก็ดูที่เนี่ยน้ำยี่สิบห้าขนมปังสี่สี่
มันมันแบ่งมันแบ่งมันแบ่งครึ่งหนึ่งหรือเปล่ามันเลยกดใช้ไม่ได้อี
อ๋อ น้ำครึ่งอ๋อโอเค
มันแบ่งครึ่งหนึ่งมันใช้ไม่ได้เป็นหาไม่รู้สติจัด
อ๋อ ว่า มันแบ่งเป็นแค่สองชิ้นใช่ไหมแต่น่าจะ
มันจะได้ยัง
มิด
ได้แล้วล่ะ
ไอ้มิดวัน
โอเคได้แล้วได้แล้ว
บีเหรอบีบี
บี โอ้โห
โอ้โหแม่
อืม
โอ้โห
งเข้ามาพอดีเลย
ยากจัด
อ้าย
อ้า
พรุ่งนี้ไม่อยู่นะครับใครจะมาเอาเวร
ตรงนี้ก็ตีเก็บไว้ที่ตัวก็ได้คุณจากว่า
เอาเหรอ
ฟรีๆไปก่อนช่วงนี้
เดี๋ยวเรียกฟรีๆไปก่อน
ได้ฟรีๆก่อน
เรียกว่าวันหยุดฟาร์มของฟาร์มอะไรเท่าเท่าที่มา
ได้วันหยุด
โอ้โหกระโดดมาเลย
ช่วงช่วงเวลา
ไอเวเนอร์
พักผ่อน
อืม โอเคเดี๋ยวผมไปอาบน้ำอาบท่าก่อนครับเดี๋ยวเข้ามาตกปลาผม
ได้อะต้องโอ้โห
ผมจะตกปลานี่แหละให้หมด
ต้องต้องไป
นี่แหละสองร้อยตัวนี่แหละ <laughs> ผมว่า
โอ้โหเยอะแล้วนะ
ได้ปลาสองร้อยตัวนี่เห็นเงินสองหมื่นนะทำไม่เล่นไป
ใช่สองหมื่นเลยนะเยอะนะ
จริง ใช่ใช่ เยอะนะ เยอะอยู่
ใช่น้อยๆนะเยอะเลยนะ
<laughs> ก็ไม่เพื่ออะไรครับ
ถ้าผมเดิน ถ้าผมเดินไปเดินมาแม่งก็ได้เป็นเงินหมื่นแล้วผมว่ายังขายเล่อะเดินไปเดินมา
ผมจะ นะ
เดินไปเดินมาเดินหมื่นอะ
ขายแร่เนี่ยได้หมื่นเลยเหรอ
ใช่
แร่เอาแร่ไปลงขายอ่ะ
โอ้ยไม่น่าปล่อยเมาส์ เอเมนเจ็บ
อุ้ยแฟดแฟดไปแฟดเป็นจัดเลยอุ้ยแฟดเป็นจัด
เอเซตเอเซต
โอ้โดนแฟดรัวๆเลย
ประมาณจากทุกคน พักแป๊บนึง
โอ้โห
แม่งแฟดเป็นอ่ะ
<laughs>
ไม่เล็งตัว
ไอ้เหี้ย
ตัว
โอ้พี่มันแม่งแฟดเป็นจัดอะ
เฮ้ยเขาเล่นเยอะ
ฮะ
เขาออกออกพร้อมกันสองคนน่ะ
เออ
ก็มันเซตมาสองลูกเมื่อกี้เอา
ยังไงมันก็ได้หนึ่งยังไงก็ได้
เออ เอาไงเราต้องเล่นยังเราต้องเล่นแบบเซตต้องไหมพี่
ควรตั้งนานละ
เซตหย่ออะ
มันต้องควรเล่นตั้งนานละ
เอายังไงมาสั่งมา
เวลาออกออกพร้อมออกพร้อมเพื่อนอะเพื่อนตายยังไงก็ได้คิว
โอเคงั้นเซตหย่อนะ
ออฟเฟอร์ว่ะ
เอ้า
Throwing smoke. Throwing flashbang.
ไม่รู้เอะ
Flashbang. Grenade out.
บี
เงียบเนาะ
บี
บีวะ
บีแฟตสโมกละเซตสโมกด้วยบี
โอเคโอเคโอเคกำลังไป วิ่งไปกำลังวิ่งไป
บีช็อตนี้ บีสามนี่มันเหลือสามตัว วิ่งออกพร้อมกัน
โอ้ยโอ้โห
ไม่ติดหน้าต่าง โอ้ย
โอ้นั่ง
ไปชุบเลย
เฮ้ยมันอาบน้ำนานจังวะ
เออสองเกมมันอะ
ผมบอกแล้วพี่เชื่อผมยังพี่ <laughs> อาบน้ำนานจริง บอกแล้วพี่ <laughs> เวลาก็ผมไปอาบน้ำดิผมแบบเบรกไว้ก่อนอะอย่าพึ่งเรียนจบก่อนไปอาบ
Laying down smoke. Deploying flashbang. Grenade.
เอเหรอ
อยู่มิดอะกลางอะ
Deploying flashbang.
บีเซต
Flashbang.
ออฟเฟอร์แตก
We're in the clear, lads.
ไปเคลียร์พี่
มีได้เหรอ
เอาเอาเอาปะใครเอาปะ
มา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 ทิ้ง
อ๋ออ๋อ
ทิ้งมา
ไม่คนเล่นละ
เอเคใครเอาใครใครเอเคเอา
ส่งมาส่งมาส่งมา
หนึ่งสองสามทิ้งก็
จริงอะไรอยู่ที่พี่วะ
ก็ยังไงได้แล้วไงออฟอะใครอะ
ออฟใครเอาไปวะ
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ยกูก็ได้เอเคมาเดิมอ่ะ
ถ้าเชนเนี่ยเอาเอาเอาออฟไป
กูแค่เปลี่ยนลาย เอ้ย
เอเซตเอเซต
กูได้แค่
เอเซตเอเซต
เจไว้เจไว้ได้
Throwing fire. Incendiary out.
Laying down smoke. Deploying flashbang.
ขนาดโดนไฟไปเยอะอะ ที่มันมันแฟดโหดแล้วอ่ะ
โอ้ช็อกแม็ก
เฮ้ย
หมดก่อนสุดหมด
เฮ้ยไม่โดน ดีเลย
เอาไม่ไม่ โอ้โหไม่อาบน้ำนานจังวะ บอกเลยอยากพี่อาบน้ำ
พอพอพอ นอนกันเช่น
ครับเพื่อน
อ่าผมหยอดครับ
คำร้องโอเค ยอมรับ
เข้าไปตกปลาดีกว่า โอ้โหได้กล่องกากไอ้เหี้ย อุตส่าห์เลื่อนทั้งทีกล่อง